ภาษาอังกฤษเราก็คือดูคอยดูคอยระมัดระวังดูใจของเราครับระมัดระวังดูใจของเราว่าใจของเรามันไปคิดเรื่องอะไรและสิ่งที่เราคิดเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผล กับธรรมะเป็นเหตุเป็นผล กับชีวิตในกระแสชีวิตเอาไหมถ้ามันเป็นเหตุเป็นผลแบบหมายถึงว่าสมมติเรามีหน้าที่การงานมีโครงการอะไรที่จะทำเนี่ยเราคิด เมื่อคิดแล้วเนี่ย เราผูกพันกับมันไหมถ้าเราคิดเราผูกพันกับมันมันจะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งทุกข์กับมันใช่ไหมหมายถึงว่าเราคิดปั๊บเนี่ยเราก็หมายถึงว่า เมื่อนั้นเมื่อนี้จะทำนั่นจะทำนี่แล้วก็ให้มันจบไปเลย ถ้าเราไป คือพูดถึงว่าถ้าเราไปนั่งปรุงแต่งกับมันมันก็จะเป็นเรื่องของความทุกข์ หมายถึงว่าถ้าเรามีโปรเจกต์ของเรื่องทั้งโลกเราก็ ตั้งโปรเจกต์ว่ามันคิดเรื่องนี้ไปมันจะต่อไปยังไงเราก็พยายามดูมันว่ามันกลับ มาต่อเรื่องนี้แล้วนะต่อแล้วมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์เราก็ดูตรงนี้เองครับนี่สำคัญที่ว่าไอ้จากเรื่องของตัวเองและเรื่องภายนอก มันมีเข้ามาทางหูทางตาเนี่ยเรา มันมีอะไรที่มันเข้ามา กระทบกระเทือนใจเราไหม มัน เมื่อกระทบเป็นใจเราเราก็มาพิจารณาว่าไอ้ที่มันกระทบนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ครับตรงนี้เป็นหลัก นะพูดถึงว่าถ้าเราจะ คือจริงๆแล้วคือก็ดูแค่ดูอารมณ์เท่านั้นเองว่าอารมณ์เราเนี่ยมันเป็นกุศลมันเป็นกุศลมันผ่องใสหรือว่ามันโมหมอง ก็มีหน้าที่ดูแค่นั้น
มีแค่หน้าที่ดูอารมณ์เราแล้วก็ทำกิจทั่วไป
แค่ดูอารมณ์ ครับสัมผัสที่เราสัมผัสกับบุคคลหรือว่าเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรทั้งโลกอะไรแล้วแต่
ค่ะ
มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับใจเราแล้วเนี่ยเราไปผูกพันมันไหมถ้าเราผูกพันเนี่ยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ก็ดูแค่นั้นนะดูแค่นั้น สิ่งที่เราไปยึดถือกับมันเนี่ย มันเป็นไปตามใจเราปรารถนาไหมอะไรประมาณนี้คือดูในลักษณะสามัญลักษณะมันเที่ยงไหมนะ เราไปยึดไปผูกพันกับมันมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ประมาณนี้
ค่ะ
เราก็ดูแค่นี้เอง คือหลักจริงๆเนี่ย มันไม่พ้นเรื่องของไตรลักษณ์
ใช่
ไม่พ้นเรื่องของไตรลักษณ์ ไม่มีเรื่องอื่นคือถ้าจะไปเอาเรื่องที่มัน เรื่องของทั้งโลกเรื่องอะไรแต่ก็ต้องมาพิจารณาเอาตัวละตัวไตรลักษณ์เป็นตัวตั้ง
มาจบที่ไตรลักษณ์
ว่า สิ่งที่เราไปผูกไปพันกับมันเนี่ยมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงเราไปผูกพันกับมันแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้วมัน เป็นของที่มันเที่ยงไอ้ของที่มันเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตนไหมอะไรประมาณนี้